นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทโธธัมโมสังโฆ เจริญธรรม ท่านทั้งหลาย ที่มีส่วนร่วมในการฟังธรรมะ ที่เวทีคปท คปท.ย่อมาจาก เครือข่ายนักศึกษาประชาชน ปฏิรูป ประเทศไทย ถูกต้องเนาะ เครือข่ายนักศึกษาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทย อาตมาก็ได้มีโอกาสมาร่วม บนเวทีคปท.เป็นรายแรก ของแต่ละ แต่ละวัน มีความรู้สึกภาคภูมิใจมาก มีความรู้สึก ดีใจมาก ที่ได้มีโอกาสมาร่วม เป็นปฐมฤกษ์ จริงๆจะ นิมนต์มาในเวลาไหนก็ดีทุกเวลานั่นแหละ เพราะว่าเลิกดีมงคลดีเนี่ย หมายความว่า เราไม่เลิกทำดี คำว่าเลิกดีเนี่ยแปลว่าไม่เลิกทำดี ถ้าเลิกทำดีเนี่ยแปลว่าเลิกไม่ดี อาจจะก็จะไม่โยม ในทางพุทธศาสนาถือว่าเลิกดีคือความพร้อม และความพร้อมเนี่ยคือเลิกดี อย่างเมื่อวานนี้ อาตมาสุ่มเสี่ยง ต่อการนำสุขภาพที่กำลัง ทรุดโทรมของตนเอง มาขึ้นเวทีคปท.โดยไม่แน่ใจว่าเสียงจะไปรอดหรือไม่ เพราะว่าเพิ่งฟื้นฟูสุขภาพจาก ความเจ็บป่วยเป็นหวัดตลอดเจ็ดวันไม่มีเสียงเลย ตอนเริ่มแรกเสียงก็ อ่อนระโหยโรยแรง แต่ปรากฏว่า หลังจากที่ใช้เสียงไปเกือบๆจะจบ รายการ ใช้เวลาไปประมาณ ห้าสิบหนึ่ง นาที ปรากฏว่าเสียงดี เสียงกลับมาแจ่มใสชัดเจน ประเมินว่าตอนเริ่มต้น เสียงสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนกำลังจะจบรายการเนี่ย เสียงสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเสร็จจากกิจกรรมการบรรยายธรรมะ บนเวทีชมัยมรุเชษฐ์เมื่อวานนี้ อาตมาเดินทางกลับสู่ มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน สันติอโศก ปรากฏว่า สภาพร่างกายแจ่มใสเบิกบานมีความสุขมาก ตื่นนอนมาตอนเช้าเนี่ย ก็ปรากฏ ถึงความ มีพลังอย่างมาก กับตนเอง จริงๆเมื่อวานนี้คิวก็คือ พอลงจากเวทีที่นี่แล้วอาตมาก็ไปนั่งเขียนจดหมายถึง เบอร์หนึ่ง แพทยสภา แพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์ ดังที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่า อาตมามองว่า คนชื่อสมศรีเนี่ย มาเป็นคู่ปรับกับสมศักดิ์ มาเป็นคู่ปรับกับสมศักดิ์ และจริงๆท่านก็อายุ แปดสิบ ปีขึ้น ก็เรียกว่าเป็นแพทย์หญิงที่มีอายุยืนยาวมาก แล้วก็มีความมั่นคงทาง ศีลธรรมเนี่ยจริยธรรม สูงมาก อาตมาก็เลยเขียนจดหมายถึงท่าน หลังเวทีคปท.จนแล้วเสร็จ แล้วก็ตั้งใจว่า จะเดินทางกลับไปพักที่อ้อมน้อย เพื่อว่าวันนี้จะได้ไปเทศน์ ไปบรรยายธรรมที่อ้อมน้อย ทุกวันเสาร์ แต่ปรากฏว่ารถติดหนัก รถติดมาก อาตมาก็เลยเบนเข็มไปที่สันติอโศก ไปพำนักพักค้างที่นั่น ตื่นนอนตอนเช้า ฝนตกปรอยๆ อาตมาก็เดินทางจากสันติอโศก โดยรถแท็กซี่ ไปลงที่ ไปขึ้นที่ รถไฟฟ้า บี ที เอส จากรถไฟฟ้า บี ที เอส อาตมาก็ไปขึ้นที่บางหว้า จากบางหว้า อาตมาก็ต่อรถเมล์สาย แปดหนึ่ง ไปอ้อมน้อย และเมื่อเช้านี้ก็บรรยายธรรมะที่อ้อมน้อยเกือบเกือบสองชั่วโมง ได้เวลาอันเหมาะสมจากอ้อมน้อย ก็ไปแวะงานบุญที่ธรรมสภา บรมราชชนนี หนึ่งหนึ่งเก้า จากธรรมสภาก็เดินทางมาที่นี่ เนี่ยด้วยความเบิกบานแจ่มใส ความไม่อิดโรยอ่อนล้า ความไม่มีความรู้สึกเหนื่อย ความไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องฝืน ความไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องทุกข์ทรมาน คืออาตมากำลังจะพูดธรรมะในเบื้องแรก แม้แต่คำว่าทรมานเนี่ย หลายคนฟังแล้วรู้สึกไม่สู้จะดี พ่อหนุ่ม ทรมานเนี่ย มีความหมายในทางที่ดีหรือไม่ดี ในทางลบใช่ไหม ทรมานมีความหมายในทางลบ ทรมาน เคยได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าทรมานชฎิลทั้งสามไหม เป็นต้นว่าทรมาน ชฎิลผู้พี่คนโตสุด อุรุเวลกัสสปะ สอง พระพุทธเจ้าทรมานชฎิล คนกลาง นัตถิกัสสปะ พระพุทธเจ้าทรมานชฎิลคนเล็กสุด ขยากัสสปะ ฉะนั้นคำว่าทรมานเนี่ย พอใช้ในภาษาไทยเนี่ยความหมายเป็นลบ เข้าใจเข้าใจไหม แต่ถ้าความหมายจริงๆเนี่ย ทรมานแปลว่าทำให้เชื่อง ทรมานในความหมายที่แท้จริงแปลว่าทำให้เชื่อง อย่างเช่น การจะฝึกลิงเนี่ย ให้ลิงเนี่ย เชื่อง จะต้องผ่านการทรมานลิง อันนี้คือทำให้เชื่อง การจะฝึกช้าง ให้เชื่อง ก็ต้องผ่านการทรมานช้าง การจะฝึก ตัวเราอะ ให้เป็นคนเชื่องต่อธรรมะ เราก็จะต้องทรมานตัวเองอะ เช่นพระสงฆ์เนี่ย ทรมานตนเองอะ คือหมายความว่าฝึกให้เชื่อง แต่เดิมเนี่ย เป็นฆราวาสกินอาหารวันละสามมื้อ แต่พอมาเป็นพระสงฆ์เนี่ยฉันอาหารวันละหนึ่งมื้อ อย่างมากก็ไม่เกินสองมื้อ นี่คือพระสงฆ์ เป็นการทรมาน ทรมานแปลว่าทำให้เชื่อง คือหมายความว่า เป็นการสร้างความเคยชินใหม่ เพื่อจัดการกับความเคยชินเก่า ทำให้เชื่อง มีความหมายเป็นบวก แม้พ่อหนุ่มจะบอกว่าทรมานเนี่ยแปลว่ามีความหมายเป็นลบ แต่เราเคยได้ยินบทกวีไหมที่บอกว่า อันลิงช้างกลางป่าเอามาหัด สารพัดฝึกได้ดังใจหมาย เกิดเป็นคนฝึกไม่ได้มันน่าอาย หัดทำดีฝึกไม่ได้ควรอายลิง ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าทรมานเนี่ยแปลว่าจะต้อง ฝึก ฝืนจริงๆคำว่าฝึกเนี่ย มีคำแปลโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต สมเด็จ วัดญาณเวศกวัน แถวพุทธมณฑลเนี่ย ท่านแปลคำว่าฝึก ไว้น่าฟังมาก โยม ฝึก แปลว่าอะไร ฝึก แปลว่าอะไร <coughs> เนี่ยเจ้าหน้าที่นำน้ำมาวางไว้อย่างดีแล้ว อาตมาก็จิบน้ำมาจิบ โยมสังเกตไหม น้ำเนี่ย มีสภาพเป็นของเหลว แต่ขวดเนี่ย มีสภาพเป็นที่ควบคุมน้ำ ถามว่าถ้าน้ำไม่มีขวด เราจะสามารถควบคุมน้ำมาใช้ประโยชน์ เพื่อการดื่มได้ไหม ไม่ได้ แต่เพราะ น้ำเนี่ย ซึ่งมีสถานภาพเป็นของเหลวอะ มันอยู่ในกรอบ มันอยู่ในขอบเขตขวด ขวดเนี่ย เป็นพื้นที่ในการควบคุมน้ำ จริงๆขวดมีสภาพเหมือนกับศีล ศีลเนี่ยจะมีสภาพควบคุมกายวาจาของเราอะ ให้อยู่อย่างสุจริต อยู่อย่างดีอะ ถ้าเราบอกว่าฉันเป็นคนมีศีล บอกว่าศีลอยู่ที่ใจอะ ไม่ต้องมีศีล ไม่ต้องสมาทานศีล ไม่ต้องรักษาศีลใดๆก็ได้ คนพูดแบบนี้พูดแบบมักง่าย จริงๆศีลเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่ใจ ศีลจะอยู่ที่กายกับวาจา แต่ส่งผลถึงใจ ศีลจะต้องเป็นแบบนี้ ศีลจะต้องอยู่ที่กายวาจา แต่ส่งผลถึงใจ นั่นคืออานิสงส์ของศีล ในพระไตรปิฎก กล่าวไว้ไว้ว่า ศีลที่เป็นกุศล ย่อม ยังอรหัตผล ให้เกิดขึ้นโดยลำดับด้วยประการฉะนี้แล กรุณาฟัง พระไตรปิฎก อีกสักครั้งหนึ่ง ศีล ที่เป็นกุศล ย่อม ยัง อรหัตผล ให้เกิดขึ้นโดยลำดับ ด้วยประการฉะนี้แล ก็หมายความว่าถ้าเราอยากจะไปสู่ความเป็นพระอรหันต์เนี่ย เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติอะไรรู้ไหมโยม ถ้าเราอยากจะเป็นพระอรหันต์เนี่ย จุดเริ่มต้นที่เราจะต้องปฏิบัติคือเราจะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติอะไรนะ ปฏิบัติธรรม นี่คือคำตอบของพ่อหนุ่ม ว่าจะต้องปฏิบัติธรรม แล้วถามว่าปฏิบัติธรรมจะต้องเริ่มต้นด้วยอะไร ปฏิบัติธรรมจะต้องเริ่มต้นด้วยอะไร ศีลใช่ ฉะนั้นปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติศีล ถ้าใครอยากจะเริ่มปฏิบัติธรรมเนี่ยให้เริ่มต้นด้วยการปฏิบัติศีล โดยเฉพาะศีลห้า เอาให้บริสุทธิ์ อย่าให้ขาด อย่าให้คลาดเคลื่อนจากศีลห้า เพราะนั้นถ้าเราเริ่มต้นด้วยศีลเนี่ย เราจะปฏิบัติธรรมไม่ผิดทาง ที่น้องจำไว้ ยังไงก็ปฏิบัติธรรมไม่ผิดทาง มีข้อความปรากฏในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ศีล เป็นเบื้องต้น ศีล เป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ จงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ อาตมายกตัวอย่าง แก้วน้ำ ขวดน้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของน้ำ ถ้าน้ำ จะดำรงอยู่โดยไม่มีขวด คอยควบคุมน้ำเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะนำน้ำมาใช้ดื่มได้ ถ้าน้ำจะดำรงอยู่ โดยที่ ไม่ได้ใส่แก้วน้ำ โอกาสที่เราจะนำน้ำมาดื่มก็เป็นเรื่องยาก ถ้าน้ำไม่ดำรงอยู่โดยใส่ถุงน้ำ โอกาสที่เราจะนำน้ำมาดื่มก็ยาก แต่เพราะน้ำ อยู่ในกรอบอยู่ในขอบเขต ของขวด ของแก้วของถุงหรือของภาชนะใดๆก็แล้วแต่ ที่เป็นไปเพื่อการควบคุมน้ำ เราจึงน้ำนำน้ำมาใช้ทำประโยชน์ได้ อันนี้เป็นกระติกน้ำ อาตมาพกพากระติกน้ำนี้ติดมาด้วย และพยายามนำน้ำมาใส่กระติก โดยตั้งใจว่า ไปไหนมาไหนเนี่ยจะพกพากระติกน้ำไปด้วย เพื่อ จะได้ไม่ต้องใช้ขวดน้ำมากนัก โยม อาตมาตั้งใจว่าจะไม่ใช้ขวดน้ำมากนัก อาตมาจะใช้กระติกน้ำ เพราะฉะนั้นกระติกน้ำกระติกหนึ่งเนี่ย อาจจะแทนขวดได้เป็นหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งพันขวด โดยที่เราไม่ต้องพกขวด แบบนี้เป็น หนึ่งพัน ขวด เราพกกระติกนี้เพียงหนึ่งกระติก เพียงแต่ขยันพกพาไปไหนมาไหน อย่าหลงลืม ข้อด้อยของอาตมาเนี่ยพูดให้ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก โยมทราบไหมดวงจันทร์ดวงนี้ มีจุดดับบนดวงจันทร์ ในเรื่องหนึ่ง คือมักจะหลงลืม ทิ้งขว้าง และไม่ค่อยเก็บงำ สิ่งของใช้ส่วนตัว เมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บกระติกน้ำ มาส่งคืนอาตมา เมื่อวานนี้อาตมานำกระติกน้ำนี้มาใช้ และหลงลืมไว้ที่หลังเวทีอีกตามเคย เมื่อกี้อาตมาก็บอกเจ้าหน้าที่หลังเวทีว่า ต่อไปถ้าอาตมาจะลงไปเนี่ย ช่วยตรวจสอบให้อาตมาหน่อยนะ แล้วอาตมาก็จะได้ไม่หลงลืม อาศัยคนที่เข้มงวดกวดขัน ดูแลเรา ที่พูดเช่นนี้กำลังจะพูดเรื่องศีล อันเป็นเบื้องเบื้องต้นของธรรมทั้งหลาย ถ้าเราอยากจะเป็นคนมีธรรมเนี่ย เราจะต้องเป็นคนมีศีล อาตมาบอกกับตนเองว่า ฉันเป็นคนขี้ลืมของใช้ส่วนตัว เพราะฉะนั้นฉันจะไม่พกของใช้ส่วนตัว โยม การปฏิบัติแบบนี้ถูกหรือผิด โยม ฉันเป็นคนมีนิสัยขี้ลืมของใช้ส่วนตัว เพราะฉะนั้นวิธีที่จะไม่ลืมคือไม่พกของใช้ส่วนตัว การปฏิบัติแบบนี้ถูกหรือผิด ผิด เพราะอะไร เพราะฉันกำลังหนีปัญหา ปัญหาอยู่ที่ฉันเนี่ยเป็นคนขี้ลืมของใช้ส่วนตัว เพราะนั้นถ้าฉันไม่พกพกของใช้ส่วนตัว ฉันก็ไม่ลืมของใช้ส่วนตัว แล้วถามว่าฉันแก้ปัญหาขี้ลืมได้ไหม ไม่ได้ ฉันก็กลายเป็นคนที่ อ้าว เมื่อฉันลืม ฉันก็ไม่ต้องพก ฉันก็ไม่ต้องมีให้ลืม แล้วแบบนี้ปัญหาขี้ลืม ฉันจะจัดการให้มันหมดไปได้อย่างไร เอางี้ เมื่อฉันเป็นคนขี้ลืมของใช้ส่วนตัว ดังนั้นฉันจะต้องพกของใช้ส่วนตัว จนกว่าจะไม่ลืม จนกว่าจะไม่ลืม โยมว่าไหม เนี่ยคือการแก้ปัญหา การแก้ไขปัญหาในทางพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่แปลว่าหนีปัญหา แต่แปลว่าจะต้องอยู่เหนือปัญหา จะต้องอยู่เหนือปัญหา อย่างนักการเมืองเนี่ย นับวันนับวันนักการเมืองยิ่งโกหกตอแหล ถูกต้องไหม นับวันนักวันนับนักการเมืองยิ่งโกหกตอแหล นักการเมืองยิ่งปลิ้นปล้อน ยิ่งคอร์รัปชัน ยิ่งน่าเชื่อถือไม่ได้ เพราะฉะนั้น นักการเมืองกับฉันเนี่ยอย่ามายุ่งเกี่ยวกันเลยอ่ะแกไปทางแกฉันไปทางฉัน ต่างคนต่างไปอ่ะฉันจะไม่คบกับนักการเมืองอ่ะ เพราะฉะนั้น นักการเมืองจะอยู่ในสภาก็ให้อยู่ในสภาไป อยู่ในทำเนียบก็ให้อยู่ในทำเนียบไปอ่ะฉันเป็นคนดีอ่ะฉันก็อยู่ต่างหากจากนักการเมืองอ่ะ ก็เหมือนกับ ที่ลืม ที่ลืมภาชนะ ใส่น้ำอ่ะ บอกว่าอ้าวเมื่อฉันขี้ลืมอ่ะฉันก็ไม่ต้องพกซะ ฉันจะได้ไม่ต้องลืมอ่ะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาแบบฤาษี ถูกต้องไหมโยม คนดีเนี่ย พอเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ย ปัจนี้เป็นมีนักการเมืองที่ไม่ดี นักการเมืองที่โกหก นักการเมืองที่พูดขาวเป็นดำ พูดดำเป็นขาว บางทีพูดทั้งขาวทั้งดำไม่ใช่ทั้งดำและขาวอะ เราก็ต้องมาจัดการกับการเมืองที่ไม่ดีอะ ถูกต้องไหม ต้องเปลี่ยนการเมืองที่ไม่ดีให้กลับมาเป็นการเมืองที่ดี เนี่ยอย่างเช่น โยมไป <coughs> จัดการกับนักการเมืองที่ พยายามไปวีโต้ วีโต้แพทยสภา เนาะ ทั้งทั้งที่รู้ก็รู้ว่าแพทแพทยสภาเนี่ย ทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะควร แต่นักการเมืองเนี่ยพยายามใช้อำนาจเหนือกว่าวีโต้ แสดงเหตุผลสารพัด เออโยมทราบไหม เออจำนวน เอกสารที่ รัฐมนตรีวีโต้ แพทยสภาเนี่ยมีความยาวทั้งหมดกี่หน้า